You fit in my palm like a dangerous secret. Check steel and alloy, you're the one I'll keep. If everything falls apart, if I'm meters away, Kevin, you're the truth. I don't have to say. Isn't it ironic? You're tiny, but you're lethal.
ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง และ สอง โรงงานปืนในประเทศเชโกสโลวาเกียเป็นกิจการเอกชนที่ผลิตปืนคุณภาพสูง และมีบทบาทอย่างมากในอุตสาหกรรมอาวุธปืนครับ แต่ว่าหลังสงครามโลกครั้งที่ สอง เมื่อเชโกสโลวาเกียถูกปลดปล่อย และเข้าสู่การบริหารของรัฐบาลคอมมิวนิสต์ ภาคอุตสาหกรรมอาวุธปืนเอกชนทั้งหมดจึงถูกรวมศูนย์มาเป็นแบบรัฐวิสาหกิจภายใต้การควบคุมของรัฐบาลทั้งหมดครับ จนกระทั่งคอมมิวนิสต์ล่มสลายและเชโกสโลวาเกียเปลี่ยนเป็นประเทศสาธารณรัฐเช็กนะครับ โรงงานปืนเหล่านี้จึงกลับมามีสถานะเป็นโรงงานเอกชนอีกครั้ง โรงงาน ZVI ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ZVI ผลิตปืนกระบอกหนึ่งรุ่น Kevin นะครับ เปิดตัวครั้งแรกปี สองพันเจ็ด โดยมีจุดประสงค์เป็นปืนพกสำรองขนาดเล็กสำหรับซุกซ่อน ใช้กระสุนขนาด จุดสามแปด ACP ครับ ปืน Kevin มีระบบการทำงานแบบ Gas Delayed Blowback ซึ่งหาได้ยากในปืนขนาดเล็ก กลไกการทำงานของระบบแก๊สจะช่วยแก้ปัญหาเรื่อง recoil ของปืนเล็กที่ใช้กระสุนขนาด จุดสามแปด ACP ที่มีแรง recoil กระด้างยิงแล้วเจ็บมือทำให้เควินเป็นปืนที่มี recoil นุ่มนวลที่สุดในกลุ่มปืนเล็กที่ใช้กระสุนขนาดนี้ครับต่อมา Magnum Research มองเห็นถึงความพิเศษนี้จึงได้ซื้อลิขสิทธิ์ไปผลิตขายในชื่อ Micro Desert Eagle ครับ น่าเสียดายที่โรงงาน ZVI ประสบปัญหาทางธุรกิจและยุติการผลิตปืนไปในปี สองพันสิบสาม ครับ แต่ว่าปืน Kevin 380 ก็ยังคงเป็นที่ต้องการในตลาด เพราะว่าเทคโนโลยี Gas Delay Blowback ที่หาได้ยากในปืนเล็ก และความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีปืนรุ่นใหม่ตัวไหนมาทดแทนได้ทำให้เควินยังคงเป็นปืนพกซ่อนที่มีคุณค่าสำหรับนักนิยมปืนที่ชอบ สามแปดศูนย์ แต่ไม่ชอบเจ็บมือครับ เปรียบเทียบขนาดให้เห็นนะครับว่าเมื่อเทียบกับฝ่ามือแล้วตัวปืนจะมีขนาดเล็กกว่าฝ่ามือชนิดที่ว่าปิดปืนได้มิดเลยครับ ตัวปืนมีความยาวตลอดแค่ หนึ่งร้อยสิบหก มิลลิเมตรหรือว่าราว สี่จุดห้า นิ้วนะครับ เนื่องจากออกแบบมาเพื่อการพกซ่อนโดยเฉพาะ มิติของปืนจะมีความเล็กกระทัดรัดและแบนมาก ปืนหนา ยี่สิบสาม มิลลิเมตรและมีน้ำหนักปืนพร้อมแมกกาซีนเปล่าเพียง สามร้อยแปดสิบ กรัม ทำให้พกซุกซ่อนได้อย่างมิดชิดครับ แต่สิ่งที่ทำให้เควินมีความพิเศษคือระบบการทำงานแบบ Gas Delay Blowback ที่หาได้ยากในปืนขนาดเล็ก สังเกตดูรู สอง รูบริเวณหน้ารังเพลิงนะครับ เมื่อยิงแก๊สส่วนหนึ่งจะพุ่งผ่านรูนี้เฉียงไปยังด้านหน้า ช่วยหน่วงเวลาการถอยหลัง ทำให้มี recoil ที่นุ่มนวลกว่าปืน สามแปดศูนย์ ทั่วไปอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ด้วยระบบนี้ลำกล้องจึงติดตรึงกับโครงปืนไม่ต้องมีระบบล็อกหรือปลดล็อกนะครับ สังเกตดูนะครับว่าเมื่อสไลด์ถอยหลังลำกล้องจะไม่กระดกตามครับ ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำ และที่สำคัญคือลดแรง recoil ได้อย่างมีนัยสำคัญครับ ด้านหลังของสไลด์นะครับจะมีร่องจับที่ตื้นพอดีไม่บาดมือ และไม่มีคันค้างสไลด์ครับ เน้นความเรียบง่ายในการใช้งานและตัดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปครับ ศูนย์หน้าและศูนย์หลังเป็นเนื้อเดียวกับสไลด์ไปเลยนะครับ แข็งแรงไม่มีชิ้นส่วนเพิ่มเติม เรียบลื่นทั้งตัว ขนาดช่องไฟพอเหมาะสำหรับการจัดศูนย์เล็งเร็วๆในระยะใกล้ เช่นในช่วง ห้าถึงสิบห้า เมตรครับ ปืนเควินจะใช้ระบบไกแบบ Double Action Only หรือว่า ดี เอ โอ นะครับ คือทุกนัดต้องเหนี่ยวไกยาวสุดทางเพื่อให้นกง้างจนสุดและปล่อยในจังหวะสุดท้าย ชั่งน้ำหนักไกได้ สิบสอง ปอนด์ถือว่าหนัก แต่ทำหน้าที่เป็นระบบความปลอดภัยในตัว ลดโอกาสลั่นไกโดยไม่ตั้งใจ จึงไม่ต้องมีคัน safety ภายนอก และนกสับจะอยู่ในจังหวะลดนกชิดโครงปืนตลอดเวลาครับ ด้ามจับทำจากไม้วอลนัทสีน้ำตาลตัดกับสีดำของผิวปืนนะครับ ประกับด้ามมีลวดลายตะข่ายกันลื่น ลักษณะทรงด้ามจะแบนและสั้นเน้นการพกซ่อน แต่ก็มีข้อสังเกตคือแม้ว่าจะใส่แมกกาซีนที่มีส้นแม็กเพิ่มความยาวออกมาแล้ว แต่มิติด้ามก็ยังสั้นจนกำได้ไม่ครบทุกนิ้วครับ ซึ่งการ grip ปืน สอง มือจะช่วยให้ grip ได้แน่นและคุมปืนได้ง่ายขึ้น มิติด้ามที่สั้นนี้เป็นสิ่งที่ต้องแลกมากับขนาดที่เล็กเพื่อความสะดวกในการพกพาครับ แมกกาซีนทำจากเหล็กพับมาตรฐานจุ หก นัด บวก หนึ่ง นัดในรังเพลิงรวมเป็น หกบวกหนึ่ง นัดนะครับ และมีส้นแมกกาซีนเสริมสำหรับเพิ่มมิติความยาวด้ามปืนครับ ปุ่มปลดแมกกาซีนเล็กจิ๋วไม่เกะกะ การกดใช้งานอาจจะไม่สะดวกเท่ากับปืนขนาดใหญ่ แต่มั่นใจได้ว่าจะไม่เผลอกดโดน และสำหรับปืนป้องกันตัวแบบซุกซ่อนนี้ก็ไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแมกกาซีนบ่อยอยู่แล้วนะครับ การถอดทำความสะอาดง่ายมากและไม่ต้องใช้เครื่องมือช่วยครับ เริ่มจากปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์ตรวจสอบรังเพลิงให้แน่ใจว่าไม่มีกระสุน ดึงสไลด์ถอยหลังให้ร่องนี้ตรงกับสันล็อกลำกล้อง หมุนลำกล้องตามเข็มนาฬิกาเพื่อให้สันพ้นล็อก แล้วเลื่อนชุดสไลด์ออกทางด้านหน้า ถอดชุดสปริง guide rod และถอดลำกล้องครับ สไลด์ด้านในนะครับเรียบง่ายไม่มีกลไกซับซ้อนครับทำผิวออกมาได้ดีนะครับเควินใช้สปริง recoil คู่วางสองด้านของโครงปืนช่วยกระจายแรงนะครับและดีไซน์แบบนี้ทำให้ตัวปืนบางและเล็กลงได้ครับในส่วนของลำกล้องนะครับยาว สองจุดสองห้า นิ้วมี หก เกลียวเวียนขวานะครับตัวลำกล้องชุบผิว พี วี ดี สีทองนะครับมองเข้าไปข้างในลำกล้องจะเห็นรูแก๊สทั้งสองรูตรงนี้นะครับโครงลำกล้องมีสันทำหน้าที่ล็อกลำกล้องให้นิ่งอยู่กับโครงตามหลักการของปืนระบบ blowback ครับโครงปืนทำจากอลูมิเนียมอลลอยกัดขึ้นรูปทั้งชิ้นครับแข็งแรงน้ำหนักเบา ภายในออกแบบให้มี buffer พลาสติกรองรับการกระแทกเมื่อสไลด์ถอยหลังเพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวปืนครับมาดูที่นกสับนะครับนกสับชุบผิว พี วี ดี สีทองเจาะรูลดน้ำหนักช่วยให้เหนี่ยวไกเบาขึ้นครับ Unbox นะครับเควินมาในกล่องพลาสติกแข็งแบบกระเป๋ามีหูหิ้วเปิดกล่องได้ปืนหนึ่งกระบอกแถมแมกกาซีนสองอันชุดแส้ทำความสะอาดและคู่มือการใช้งานครับตัวปืนพร้อมแมกกาซีนเปล่าใส่กล่อง ไอ ดี พี เอ Buck Division ได้พอดีผ่านกติกานะครับข้อได้เปรียบคือ recoil เบายิงนานๆเยอะๆไม่เจ็บง่ามมือยิงต่อเนื่องได้เร็วแต่ไกอาจจะหนักไปสักนิดครับมาถึงการยิงจริงนะครับยิงสองมือ recoil นุ่มนวลกว่าที่คิดมากระบบ Gas Delay Blowback ช่วยให้ยิงปืนได้สบายมือไม่เจ็บง่ามมือแม้ว่ามิติด้ามจะค่อนข้างสั้นแต่การ grip ปืนสองมือก็ช่วยให้คุมปืนได้ดีครับไกปืนหนักแต่ลื่นมีจุดลั่นชัดเจนเมื่อใช้งานจนชินแล้วก็สามารถคุมกลุ่มกระสุนให้แคบลงมาได้ไม่ยากครับสำหรับการยิงมือเดียวก็สามารถทำได้ดีเมื่อคุ้นชินกับปืนมากขึ้นครับและอีกปัจจัยหนึ่งคือเรื่องของการจัดศูนย์ที่ต้องทำความคุ้นชินกับปืนเช่นกันซึ่งเมื่อคุ้นชินกับด้ามปืนและศูนย์ปืนแล้วก็สามารถใช้งานปืนนี้ได้ดีและเต็มประสิทธิภาพของปืนในฐานะปืนพกซุกซ่อนสำหรับป้องกันตัวระยะประชิดครับขอขอบคุณสิงห์ทอง Firearms ผู้ส่งทดสอบ บริษัทไทยอาร์มส์บริษัท Bullet Master สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสนามยิงปืนพงไพลินและอ่านบททดสอบ zvi Kevin สามแปดศูนย์ acp อย่างละเอียดโดยดรพนิสวนชำนาญเวชได้ใน นิตยสารอาวุธปืนฉบับ หกศูนย์เจ็ด พฤษภาคม หกแปด และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องรีวิวของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ